Quest แรกของวันนี้ครับรถ <laughs> เดี๋ยว รถสีน้ำเงิน เดี๋ยวนะรถสีน้ำเงิน
Atajcie.
<laughs> ไงพี่ ไม่มีตังค์ให้ผมเหรอ รออยู่นะอย่าจ้องสิ อย่าจ้องสิ <laughs> โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Contraband Police ก็รู้สึกว่าวันนี้เราจะเจอ quest อย่างเร็วเลยนะครับ คือมาปุ๊บเจอปั๊บนะครับนี่รถสีน้ำเงิน คุณต้องการทำธุรกิจกับผมไหมอาจจะเชื่ออะไรพี่ธุรกิจอะไร นี่ครับ คือตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่ได้ซื้อของไอ้พวกนี้เลยนะครับเอาจริงผมไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรนะ อันนี้ขายอันนี้ซื้อขาย ใครขาย เราขายเหรอซื้อนี่คือเราซื้ออันนี้คือเราขาย ขายยังไงสมมุติว่าเอามาอย่างงี้ ไม่ได้แฮะ ซื้อโอ้ขายใส่ช่องนี้เหรอ อันนี้ขายได้ปะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ แล้วจะซื้อสมมุติว่าเราซื้อนี่มาเดี๋ยวเรา เอาซื้อไม่ได้ เอาเพื่ออะไรอ่ะอันนี้ซื้อเหรออันนี้คือโอ้อันนี้ของที่เขาซื้อมาโอ้ของที่จะซื้ออันนี้คือของขาย คือผมอาจจะแบบไปซื้อจากของที่อื่นแล้วก็มาขายแต่ว่านานๆทีเขาจะมาคือเราสามารถทำธุรกิจหรือขายของจากที่นี่ได้แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยขี้เกียจนะ <laughs> ตัวรถก็วุ่นวายพอแล้วนะเอ้ยบัดไอ้นี่ก็แบบ ขี้เกียจกันพอดีครับโอเคเอาละเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟรถคันนี้กันว่ามันมีอะไรผิดปกติยางแบนอะไรอย่างแรกนะครับ บัตรเขาอะน้ำหนักชี้น้ำหนักก่อนเลยแล้วกันครับ โอเคน้ำหนักไม่เกินนะครับ เอ้ยเชื่ออะไรครับพี่ขนอะไรมา ขนอะไรมา กวดเหรอ ก้อนหินครับ เอาแล้วครับรถคันแรกเดี๋ยวมัน ต้องใช้ชเวลขุดปะ ไม่ได้มาด้วย เอ้ยเดี๋ยวมันจะเอาลงยังไงแล้วกูจะ <laughs> แล้วเราก็จะตรวจยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะครับมันเรามีชเวลอยู่ครับเดี๋ยวลอง กูได้ป่ะพี่
Ala ćmeno.
เอ้ยเอาได้ไปไกลๆเลยเอาเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเชิญเขาลงจากรถก่อนได้ป่ะ กลัวมันไอเนี่ย เอาถ้าจริงนะ คือเขาบอกว่าถ้าเขาขี่รถไปเราสามารถยิงได้นะครับถ้าขี่ออกไปเอาดิลองดูดิ ตอนนี้มี EKU อะเต็มแม็กครับบอกเลยจัดอย่างเดียว
Turwa turasz.
แล้วตกลงเราขุดทำเพื่ออะไรครับ อันนี้ผมก็ยังงง <laughs> ยังงงตัวเองกันเลยขุดทำไม เอ้ยโอ้โหโดนเขาด่าเลยครับ <laughs> รถคันสีน้ำเงินนี่มัน ว่าไม่น่าจะใช่นะของเถื่อนเนี่ย ตรวจในรถดูก่อน ข้างหลังไม่มีอะไรนะ เอาเลยครับ รถสีน้ำเงินจริงไปเนี่ย โอ้โหเอาตัวอีกแล้วไอ้ เควส <laughs> เปิดมาก็นึกว่าจะมี โอเคนี่ยางแบน2ล้อครับ เช็คไปเลย ผมไม่รู้ว่าจะโดนหักเงินไหมนะเพราะผมเอาก้อนกรวดเข้าลงอะ <laughs> เอาจริงไม่น่าจะอนุญาตนะ แต่ผมปล่อยไปเลยแล้วกันครับ พี่ไปได้นะแต่กองกวดพี่อยู่ข้างล่างหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมลืมดูสภาพรถครับ ถ้ารถสภาพมัน เสียหาย3จุดขึ้นไปอ่ะคือไม่ผ่านว่ารถคนนี้ซวยเอาแล้วเล่นผมแน่ครับ เอาได้เฉยครับ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อย่างดีครับรอดตัวไปวันนี้ <laughs> จุกหาไปหนึ่งเป้โอเค ผมอนุญาตให้พี่เข้า ประเทศได้นะ แต่อย่าทำให้ผมผิดหวังแล้วกันล่ะ <laughs> โอเคกันสุดท้ายแล้วขี้เกียจตรวจแล้วนะครับ
Rado tuksaju amanu, acho bachista.
ไป โชคดีพี่ <laughs> โชคดีแล้วฝากตังค์ไว้ผมด้วยแล้วกันนะ โอเคระหว่างนี้ผมก็ซื้อ sniper มาแล้วนะแต่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผมรอดูการบุกไอเนี้ย บุกด่านเรานะครับไอพวกโจรอ่ะ เชื่อได้อยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวของ ไอโจรผมมีเยอะไหม <laughs> เดี๋ยวไปดูนักโทษก่อนด้วยนะครับ ถ้ามีก็คือเอาไปส่งด้วยนะเวลาแบบเนี้ย เอ้ยพี่ทำไมไม่เปิดไฟเลยอ่ะอยู่มืดๆมันน่ากลัวนะ มีกี่คนนะเนี่ย4 คนครับ4 คนก็พอจุได้อยู่นะไอ้ของผม เยอะปะ เฮ้ยก็พอเยอะอยู่ครับของตัง โอเคเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าไอ้ การตรวจครั้งหน้าน่ะจะเจออีกไหมนะมันเหลือ3อีเวนต์นะ โอเคเดี๋ยวไปนอนดูก่อนว่าพรุ่งนี้เราจะเจอกับกองโจรไหมอยากลอง sniper นะครับ <laughs> โอเควันนี้ติดลบซะเยอะเลยครับ ตอนมานี่ 2,900 ตอนนี้เหลือ 2,200 เอาแล้วมาจริงครับมาแล้วมาตอนนี้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวผมไอ้นี่มา ผมมีของเล่นโอเคเดี๋ยวมันต้องยิงแบบนี้แล้วยิงระยะไกลระยะประชิด จะยิงอย่างอุ้ยเดี๋ยวมันมองไม่เห็นหัววิ โอ้ยแล้ว ไอ้นี่มันก็ไม่เห็นด้วย ศูนย์เลงอ่ะ โอ้โห ถ้าหนึ่งนัดตายผมก็เอานะไม่ต้องหัวก็ได้ เอาไม่โดนหัวครับเอาตัวโอ้ยตัวไม่ตายแฮะ sniper มันต้องหัวดิถึงจะ ไม่ใช่ sniper ต้องหัวคือ sniper มันต้องหนึ่งนัดถึงจะตาย หนึ่งนัดตายมันถึงจะเรียกว่า sniper มันยิงยากเว้ย <laughs> ไม่ใช่มือ snipe ของแท้น่ะ โอ้ยเอาปืนพกไปยิงอย่างเกิด นั่นกูอีกโอเค เก็บคนเดียวเลยครับโอ้ยระเบิด <laughs> ใจเย็นๆพวก ยังไม่ถึงไหนถึงเลยจะโดนมา ซัดเหลวอุ้ยชื่อ เทียบ หัวไหนระยะไกล ไอ้นี่เห็นเป้าเหลืองก็เอาครับ เล็งไม่ยากเล็งวนเป้าเหลืองก็โอเค พันมาโอ้ไม่โดนไม่โดนก็ยิง เล่นเลย โอเค sniper เดี๋ยวไปใช้กลางวันแล้วกันผมมองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นศูนย์นะเอา AK ไปกินก่อนเลยไป AK หลวดอ้อย AK ก็หลวดอ้อยเอาดิ ใครยิงถังไอ้ถัง โอเค reload ครับ300นัดน่าจะไหวนะ3 นาที ไม่โผล่มาดิอีกสักพักว่าน่าจะมีรถมานะ <laughs> เดี๋ยวรอดูตรงนั้นกันจากเอาไอ้ shotgun จัดเลยครับ แต่AK magazine มันไม่เยอะเท่าไอ้ MP เราแล้วปืนสงครามตรงนู้นอะ ตัวนี้มัน30 นัดเอง ยิงแป๊บๆก็หมดสนุกเลยครับ มองไม่เห็นหัวเฉยๆวุ้ย เฮ้ยทำไมมันเงียบๆอ่ะ เฮ้ยเงียบแปลกๆนะ เลย1 นาทีมาแล้ว ไม่เป็นเป้านิ่งให้เลย โอเค <laughs> อยากได้ sniper แบบ เอาเอ้ยระเบิดเว้ย <laughs> อุ้ยเกือบโดนเขาบอกรถมาโอเค ผมคนในรถละก่อน ลงมาดิ ไม่ต้องให้ลงรถครับตายคารถเลย เดี๋ยวตายเราตาย กราบเล็บกราบมัน เฮ้ยเดี๋ยวหลบ sniper เจาะหัวครับ โว้ยไม่โดนไอ้นั่นมัน ไอ้ โอเค ได้อยู่ เฮ้ยมันใกล้เข้ามาไม่ดีนะแบบนี้ เดี๋ยวไม่ดีระเบิดห้ามคว้างระเบิดมา พวกเราไปสีตายด้วยนะครับ ระยะใกล้ด้วยอย่าให้เข้ามาอย่า โอเคผมลุยเลย จัดไปจัดไปมาดิหัวเนี่ยยิงบนหนึ่งเดือนไม่ได้เอ้า ว่าโอ้ยระเบิด เคฟ1 นาที มาเลยพี่ผมพร้อมลุยผมพร้อมลุยมาดิ น่าจะเอา MP มาลุยด้วยนะครับแบบ เดินยิงเนี่ย ต้อง reload ครับนี่มาดิพี่มาดิ ผมเข้าไปชิดแล้วมาดิลุยมา เอ้ย เอาดิ เอ้ย39เอ้ากระสุนหมด เอ้ยระเบิดมาไหนวะเฮ้ยระเบิดมาไหน เตือนภัยศัตรูใกล้เข้ามาอีกแล้วใกล้เข้ามาแล้วพี่รู้เฮ้ยเดี๋ยวมาอีกเหรอ โอ้โห หายแล้วครับ เก็บเป็นลายตัวก่อนเก็บลายตัวอยู่นี่ยิงแบบพี่ อยู่นี่เอ้ยจะ reload อะไร60 นัดได้ปะ โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย เก็บเป็นลายหัวไปเลย ไม่ต้องเข้ามาพี่เดี๋ยวเก็บให้ ไปเก็บลายหัวให้เดี๋ยวเก็บเอาไม่โดนโอเคระยะไกลก่อนไอ้ตัวนี้วิ่งมานี่ นี่เอาไม่โดนเว้ย สุดเล็งมันมองยาก <laughs> มันมืดครับไม่ใช่อะไรถ้ายิงไปโดนก็ขออภัยด้วย เฮ้ยใครตายวะนะสหายหายไปหนึ่ง ชิบหายแล้วโอ้ยปกป้องสหายไปได้เอาแล้วผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงเขาถึงจะกลับมา ตอนนี้เอาตัวเราเองให้รอดก่อนขอไปด้วย ไม่น่าเล่น snipe เฮ้ยรถระเบิดรถระเบิดแน่รถระเบิดแน่ ยิงให้มันระเบิดโอเค เหลือ2คนครับ มา ขอเก็บ2คนอะไอ้ไก่ก่อนเลย จะไก่ก่อนมาก็ โอเค โอเคไม่รู้ว่าใครเก็บไปครับเป็นสุดท้าย ไม่รู้ว่าใคร last shot การแพทย์ปฏิบัติการอ๋อต่อบุคคลโอเคครับ พนักงานฟื้นฟูตัวแล้วแต่เสียไป100ครับโอเคครับอย่างน้อยก็ปลอดภัยนะ <laughs> ผมว่ารู้สึกว่ามันจะตึงๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ การที่พวกกองโจรบุกอ่ะ งั้นเรามาดูไอ้นี่กัน 4,000 นับน่าจะพอไหวนะ ขอ <laughs> อัพเพื่อนตำรวจด้วยกันก่อนเป็นพวกโอเค300อัพไปครับ อันนี้อัพเกรด500เอ้ยอัพสุดนะครับสูงสุดก็คือปืนไรเฟิล นี่ปืนกลมือ500จัดไปครับ อันนี้อยู่ป้อมยาม500จัดไปเอาให้หมดครับอันนี้ถ้าอัพเกรด500ได้ไป ปืนไรเฟิลเอ้าเมื่อกี้ปืนอะไร ลืมดูไง <laughs> โอเคครับเหลือ1คน ที่ยังไม่ได้อัพเกรดสุดนะครับ งั้นผมต่อให้หมดเลยแล้วกัน โอเคจะได้ไม่เสียเวลาไรเฟิลมาเลย โอเคบ้านไม่ต้องอัพครับ เฮ้ยเดี๋ยว ปืน AK เมื่อกี้ถ้าผมไม่เล่น snipe ผมว่า sniper ผมว่าน่าจะไปใช้แบบเวลากลางวันดีกว่านะโอเคเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งรถคันนี้แปลกๆครับ เท่าที่สงสัยนะ <laughs> quest เรามีกระจกแตกหนึ่งเฮ้ยกระจกแตกสองไอ้คันนี้มีครับนี่ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้แล้วคือ มันมีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ผมแปลกตอนนี้เลย ทำไมไอ้ตัวนี้มันไม่ขยับวะ <laughs> เดี๋ยวนะ ครับ กลัว อัจฉริยะไม่พ้นสายตาครับไอ้ร็อก ไอ้เจ้างัว
Не мало
วัวปลอมเหรอ <laughs> ว่าแล้ว ทำหาไอ้ quest แบบนี้มาตั้งนานนะไอ้ quest แบบ หาของเถื่อนจากไอ้พวกสัตว์นะ <laughs> ไอ้ประมาณคลิปไหนไม่รู้ประมาณ part แรกหรือ part สองอะไรเนี่ยที่ผมไปฆ่าไอ้แกะ <laughs> แล้วก็นึกว่ามันจะมีของเถื่อนในนั้นไม่ใช่นะครับของเถื่อนมันจะมีสัญลักษณ์แล้วก็มันจะขยับไปได้โอเคเฮ้ลงมา แหละลงมาคุยกันได้ <laughs> โจ เปิดประตูใส่กันอีก โอเคพร้อมจะ <laughs> โดนกุมขังกันหรือยังข้างในพี่มีของอีกปะ
Не мадро это дурак, не два чарачмен.
เฮ้ยมี นี่ ไม่จะเป็นฉันไม่ต้องปิดบังอะไรใช่พี่ไม่ต้องปิดบังอะไรเลยพี่ผมก็ไม่ต้องถามอะไรพี่ด้วยนะไปเลยครับ
Не та.
เห็นเต็มตา ไป โอเค ไว้วันหน้าเดี๋ยว ผมจะไปขอสัตว์ที่ฟาร์มพี่อีกนะ <laughs> มันไม่ขยับดีรู้สึกว่าอายุมันจะตายไม่เป็นครับ <laughs> โอเคมาหาของนี้นี่กัน นี่เบาะครับเขาขนอะไรมาแอลกอฮอล์ โอเคครับแอลกอฮอล์1 2นี่ไม่มีอะไรครับนี่มีปะเอ้ยเจอในเกะมี น่าจะบอกกันเนอะว่าในนี้น่าจะมีนะ ต้องดูดีๆอ่ะ บางทีมองไม่เห็นนะครับ <laughs> บางทีพลาดอ่ะ เจอในยางมี ไหน โอเคโอ้โหรถคันนี้ถังมีปะโอ้ยางมี2เลยครับ สองเส้นแล้ว เอาอันเดียวเนี่ยนะยางเบลเลอร์ยัดอันเดียว ครั้งนี้ไม่มีครับเชอไอถังน้ำมันไอ้นี่ นี่น่าเป็นถังลมนะฝั่งนี้ โอเคเคลียร์ เอาอุ้ยข้างนี้ยัดซะเยอะเลย เคฟแฉลงมางัดอะไร ได้ปะเอ้ยขวานเนาะ ขวานใช้ไอ้นี่ขวานนี่ก็ขวานเหมือนกันครับ ไอ้ เชอถังลมเหรอรถเองน่าจะไปไม่ได้นะ โอเคเรือแต่ไอ้วัวตัวนี้ที่เราจะชำเละ <laughs> มันรู้สึกจะเป็นวัวที่แบบเขาปั้นขึ้นมานะครับไอ้นี่ใช้อะไรปั้นไม้เหรอ ของเถื่อนโอ้โห ตัวเบ้อเร่อเอามาอันเดียวเนี่ยนะพี่ โอ้โหทำร้ายจิตใจผมสุดเกินอุตส่าห์แบบมาตรงนี้พี่เคลียร์เลยพี่จ๋า เคลียร์ผมเลยเอาวัวไปทิ้งด้วยนะ โอเคครับเคลียร์ไปอีกหนึ่ง quest นะคราวนี้เหลือ2เราจะได้เปลี่ยน chapter สักทีครับ เดินทางกับไอ้รถสีน้ำเงินนะครับ แต่ไม่รู้วันนี้จะมีมาให้ไหมนะแต่รถสีน้ำเงินผมไม่เจอเลยครับตอนเนี้ย <laughs> เจอสีเขียวกับสีเหลือง อ๋อครับรถคันนี้มีประเด็นนะครับรู้สึกจะเป็น quest อีก quest หนึ่งของวันนี้เลยแล้วกันนะครับได้เป็นหนังสือเดินทางเพราะไอ้หนังสือเดินทางตรงเนี้ย ไอ้สัญลักษณ์ตาประทับมันไม่เหมือนกันนะโอเคแล้วก็มันมีสัญลักษณ์งูด้วยงั้น ไปพี่ก่อนพี่จะหลบหนี <laughs> เข้าห้องขังไปเลยนะครับ โอเค อ๋อนักโทษผมน่าจะจุได้เยอะแล้วนะ เฮ้ย6 คนโอเคครับ6 คน6 คนเดี๋ยวเก็บตังค์สักพักแล้วค่อยไปอัปเกรดรถ <laughs> อ๋อเจอบุหรี่ครับบุหรี่ ของเถื่อนเจอในเก๊มีครับ มันจงใจจะซ่อนไหมเนี่ย <laughs> มันตั้งใจไหมหรือมันจงใจให้เราเห็นวะ <laughs> โคตรหาง่ายเลยครับ ซ่อนในยางก็ว่าไปอย่างนะครับ นี่เอาไว้ในเก๊แล้ววางเอาไว้ข้างหลังรถเอายังปาดไม่โดน คลิปหนึ่งอัน แล้วก็ข้างหลังนี้ แฉลงงัดเลยครับ นี่มาบุรี สอง ก็ไอ้นกไม่ใช่ยาง เก็บ เฮ้ยมีใกล้จะพังแล้วเอาหนึ่งอัน ข้างหลังล่ะ ตรงกลางมีปะ โอเคพอผมเห็นสัญลักษณ์ปุ๊บนี่คือผมไม่ตรวจอะไรเลยนะ <laughs> มุ่งเน้นหาของอย่างเดียวเอ้ยจะว่าแล้ว มีดเหลือปะพี่มีดเหลือไหม เอาอะไร ทิมได้ปะเนี่ยเดี๋ยวมีดในตัวมีปะ รู้สึกผมจะซื้อมาอยู่นะ เดี๋ยวไม่ใช่ซื้อใช่ผมซื้อมาจากร้านแบรนด์อยู่หนึ่งอันนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ เมื่อ part ที่แล้วแหละ ไปเอามาอยู่ ไหมเฮ้ย อ๋อนี่มี <laughs> ตกใจนึกว่าไม่มีดีแบบ เสียดายเลยนะครับ อีกนิดเดียวมันก็จะได้แล้วอ่ะนี่ขอกลางอีกหนึ่งชิ้น โอเคบุหรี่หนึ่งกล่อง หนึ่งคัสตอร์ดนะครับไปพี่จ่าฝากเก็บกดด้วยนะครับ โอเคไปพักเถอะพรุ่งนี้เรามีงานทำต่อเลยครับ ก่อนผมจะไปพักเดี๋ยวผมขอเคลียร์พวกนักโทษก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะเต็มห้องขังแล้วก็ให้ของผมด้วยนะ <laughs> มันเยอะเกินแล้ว เอาเลยครับภารกิจแทรกแซงเข้ามาอีกแล้ว รอบสังหารอะไรไม่ใช่ <laughs> รอบสังหารไม่ใช่นะครับเดี๋ยวไปดูก่อนภารกิจอะไรไอเราไม่ต้องไปดูดิดูทำไม กด F2 ดูที อะไรเนี่ย ไล่ตามแวนเพิ่งตัวหาเราเขาถูกจี้และพ่นเขาบอกว่าขโมยขับรถไปทางเหนือคุณช่วยหยุดเขาได้ไหมเฮ้ย 1,000 เลยครับตรวจสอบแผนที่และค้นหายานพาหนะที่หลบหนี จุดนี้ผู้ลี้ภัยเฮ้ยเดี๋ยว ยอมรับครับ เอ้ยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนรถ ไอ้รถคนนี้ตามไม่ทันชัวร์ครับ ไปเปลี่ยนอาวุธปืนโอเคประมาณนี้พอแล้วกัน เปลี่ยนรถครับเปลี่ยนรถไปด่วนเลยเดี๋ยวเราเสียเวลาเดี๋ยว ตรวจสอบแผนที่เดี๋ยว แผนที่เราค่อยตรวจแล้วกัน ภารกิจแทรกแซงนี้เข้าตอนนี้เหรอนี่ครับ
Adamana.
เปลี่ยนรถใหม่ครับมันต้องรถคันนี้ถึงจะตามทัน แล้วก็มันพังด้วยพี่ ฝากซ่อมด้วยครับ <laughs> ฝากซ่อมนิดนึง อ่ะโอเคครับ เฮ้ยพอมีเราต้องคืนสภาพเป็นรถก่อน อะไรวะเนี่ย ลงเตรียม มีขี้เมาเหรอ โอเค ไปทดสอบ โอ้เราไปที่นั่นนะครับค้นหา เดี๋ยว ผมว่านะ <laughs> มัน ไม่น่าจะใช่ เอาปืนนี้ไปไม่น่าจะไหวครับ ไปลงเตรียมนะฮะไปลงเตรียมนะ ขอปืนเพิ่มอีกสักอันแล้วกัน ไม่ไว้ใจตัวเองครับกระสุนด้วยแล้วกันเอาไรเฟิลไปเลยกันครับ ไรเฟิล AK นี่กระสุนไม่ค่อยเยอะโอเค shotgun กับ อันนี้แหละไปปืนกลมือ shotgun ไม่ต้องเยอะ shotgun แค่นี้ก็ไหวครับ <laughs> ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> ไรเฟิลโอเคประมาณนี้ไรเฟิลมีพอมี เค10ไปครับแค่นี้แหละนะไปไม่ไหวก็ว่ากันอีกทีครับ let's go ลงเตรียมมีขี้เมาแล้วเวลา3นาทีโอเคยังพอไปครับไม่ได้เสียเวลากับหาปืน <laughs> โอเค เอาละครับท่านผู้ชมเรามาถึงแล้วไอ้โรงเตรียมหยุดผู้ลี้ภัยด้วยวิธีใดๆ โอ้เดี๋ยว โอ้ต้องขี่ตามมัน โอ้นึกว่ามันมาปักหลักตั้งฐานที่นี่อุตส่าห์เอาปืนมาสดิบสดี โอ้โหรถโคตรแรงด้วยนะถ้าผมไม่เอารถคันนี้มานี่คือตามไม่ทันอ่ะ ยิงปืนได้ปะเนี่ย โอ้โหขี่อย่าง ชำนาญเลยครับ ยังไงเพ่เราชำนาญกว่าทางแถวนี้เราขี่บ่อย <laughs> ขี่พานักโทษมาส่งบ่อยนะครับแม่งก็พามาไอ้นี่หยุดเลยหยุดตรงนี้นะเจ้าเบียดนี่นะครับหยุดเลยโอ้ยรถเราแค่รถเราเสียหลักเองเอ้ยรถมันก็เสีย เอ้ยนิดเดียวเอง ใจเย็นใจเย็น อาจจะเลี้ยวซ้ายดีกว่าเลี้ยวซ้ายดีกว่าโอเคเราจะทำให้มันหยุดก็เอามาทางโค้งเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวหยุดแล้วหยุดแล้วไปดิไปดิไปดิหยุดด่วนเลยเอาเราลงไปดิลงรถได้ปะ อาจารย์เรียบร้อยครับทำให้มันหยุดนิ่ง เก็บปิดไฟทำเพื่ออะไรเปิดไฟทำไมจะมาเปิดอะไรตอนนี้โอเค หยุดนี่นะนายไปทำอะไร เขาจี้ร้านแวนเหรอ โอ้โหเองบังอาจนะครับ ไปจี้ร้านใครไปจี้ร้านที่แบบ ไอ้นี่กับเรานะครับเป็นพันธมิตรกับเรานะบังอาจเลย <laughs> โอเคครับรถคันสุดท้ายของวันนี้แล้วก็ <laughs> มีสายเรียกเข้ามาด้วยนะ เฮ้ยพี่ จะเรียกมาอะไรตอนนี้ มันกี่โบกี่ยาผมอยากพักแล้ว <laughs> พักหน่อยไม่ได้เหรอ โอเคครับ เดี๋ยวดูแล้วเฮ้ยได้อยู่เอาละเดี๋ยวจะรับสายตรงนี้ดูก่อนนะว่าคือ quest อะไรนะสวัสดีครับ
Wariszu,
สหายถึงเวลาแล้วที่เราจะปิดฉากพวกกำปั้นโลหิต
Nasze wywiadu gawryć
สายลับของเรารายงานการรวมตัว
eto terrori dostojni i sekretny mytka i gostinka asiopity dwie.
กันลับๆของพวกกบฏ ที่โรงเตี๊ยมหมีขี้เมา
Koroseldimo fać brygadu? Szalazna eto mestie, wy madre i zalić garinda,
สิบโท ดีม็อบและ ทีมของพวกเขากำลังอยู่ที่นั่นแล้วคุณต้อง
ala arotni walisztawa.
ไปกำจัดพวกเขาอ่านไม่จบเลยพี่ เอาแล้วปิดฉากกำปั้นโลหิต จะบอกนะเป็นฉากจบหรือฉากสุดท้ายของงานเราเนี่ย <laughs> เอ้ยจริงเหรอ งั้นฉากจบใช่ปะมันก็ต้องแบบจัดเต็มแบบพิกัดหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคเป็นสถานที่ ยิงกันนะครับAK ผมต้องจัดแล้วแหละนะ เอาละท่านผู้ชมรู้สึกว่านี่จะเป็นศึกสุดท้ายระหว่างเรากับกำปั้นโลหิตนะครับ ระหว่างที่เราเคยช่วยเขาไว้เราก็จะอาจจะไม่ได้ช่วยเพราะเราจะมาถล่มที่นี่กันได้หมดดิครับ ลงเลยเป้ลงเอาลง <laughs> มาเสียปืนมาเลยครับ ไรเฟิลมาเลยผม ขอแถวนี้แล้วกันโอ้โหอย่างเยอะคนอย่างเยอะ มาเฮ้ย แรกเปิดเลย ไรเฟิล100 นัดนะน่าจะไหวนะครับ มาเราจะไปปิดฉากที่นี่กันนี่ยืนยิงครับ เอาดิ เอาดิเป้ พร้อมลุยอ่ะ ผม ลุยเอา เฮ้ยถังน้ำมันถังน้ำมัน <laughs> ปิว หนึ่ง สองเอาไม่ต้องวิ่งมาหมอบก่อนครับ เนี่ยใช้ไรเฟิลให้เป็นประโยชน์หน่อยแล้วกันเออเจ้าเอ้ยเดี๋ยว จะไปไหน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 ไป หนีเหรอ รักษาแนวเอาไว้อย่าให้พวกมันเข้าใกล้โอเคจัดไปครับพี่ เจ้าเราขยับมาเรื่อยๆนะเฮ้ยเดี๋ยวถังน้ำมันมีนะพี่ ตูมนะเฮ้ยผมน่าจะเอาระเบิดมาด้วยแวะ เมื่อกี้อยู่ใกล้ร้านแวนด้วย อย่าโผล่หัวพี่ กูว่าแล้วกูว่าแล้วโอ้ยโดนระเบิดใครโดนวะ อย่าโผล่หัวเอ้ย เราไม่ได้ ออกแนวรถเท่าไหร่รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะจัดเต็มพอสมควรนะปืนพกผมเข้ามานะ แต่ผมเล่นสไน มันกว่าเอาดิ เอาไว้หมดเอ้ยจะนี่โผล่หัวโผล่หัวอย่าโผล่หัวให้ผมเห็น อย่าโผล่อุ้ย อย่าพี่อย่าตายอย่าตายอย่าตาย <laughs> เฮ้ยผมยิงคนเดียวไม่ไหวนะ อะไรวะเนี่ย เข้าไปในอาคารโอเคเราต้องเข้าไปในอาคารครับ อะไรต้องผ่านด่านตรงนี้ก่อนมา เอาดิปิ๊เอาจะใครลัดช็อตมาเนี่ย ไม่ต้องลัดช็อตผม สอยเอง สอยเองโอเค อย่าไปอย่าไปไม่ให้หนีเว้ยโอ้โหไม่ได้เว้ย โอเคถ้ามันจะหนีเราก็ต้องไป <laughs> โอเคไม่รู้ผมเก็บไปกี่ตัวแล้วนะครับ ไม่โผล่หัวก็ยิงขามนี่แหละ หนึ่งนัดต่อหนึ่งหัวไม่ได้ไม่ได้เอ้ายิงไม่โดนด้วย เฮ้ยใจเย็นพี่อย่ากระตุกอย่ากระตุก <laughs> อย่ากระตุกตัวผมยิงเป้าไม่แม่น <laughs> โอเค จบมันจะจบมันจะจบไปครั้งนี้แล้วโอเคใครโผล่หัวมา ใครมา มือไม่นิ่งเลยมือไม่นิ่งเลยมือไม่นิ่งเลย เฮ้ยจุ๊บโอ้โหว่าจะยิงตอนมัน อย่า หัวอย่าโผล่ ไอ้นั่นอีกมาจากไหนยังไม่ตายอีก โอเค ใจเย็นโอ้ย90 นัดนะครับ โอเคจับปืนพกหน่อยแล้วกันนะ นี่ปืนพกก็แม่นได้ปืนพกโอเค ใช้หมดอ่ะ <laughs> โอ้ทีวีโอเคเราพร้อมจะยิง กัดหน้าแล้วเฮ้ยโอ้โห นี่คนเทพอ่ะ คนเทพลืมไปครับเราเทพจัดเอาไปเราเทพจัด เอาดิพี่ เอาดิ เฮ้ยถังน้ำมันอยู่ใกล้ตู <laughs> โอเคใครเก็บให้เอ้ยจะ เอาดิเอาดิยิงมัน เอ้ยใครยิงอีกใครยิงอีก เฮ้ยให้หมดเหรอ เอ้ยพวกมันเรียกกำลังเสริมเข้ามาไม่มีเวลามาก กาบลินอยู่ข้างในมันหนีไปไม่พ้นแล้ว อ๋อไอเวนนั่นออกมาเราปกป้องนายเองโอ้ยเชื่อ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 เฮ้ยใครถังระเบิดเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยถังระเบิดเว้ย <laughs> เดี๋ยวให้ตูไปไหน บอกด้วยเอ้ยเดี๋ยวลงไปข้างในได้วะตัดจานกาลี่ กาลี่นะครับกาลี่ข้างหลังก็ได้เว้ย สวัสดีครับอ้าวไม่ได้เว้ยไม่ได้ shotgun reload หรือยัง มี shotgun กับ AK sniper โอเคเรารอบหลังแล้วกัน หวัดดีครับนาย นี่ sniper ไม่สนุกแล้วนะครับ <laughs> เป็นปืนบ้างโอเค สวัสดีเอ้ยเดี๋ยวเข้าประตูแล้วกัน ใครยิงอีกวะ ใครตามหลัง โอ้โหวิ่งตามด้วย <laughs> เคลียร์ครับห้องนี้เคลียร์ห้องนี้เอ้ยโอ้โหเยอะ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  เยอะเอาดิ จะโอ้ยหมอบก่อนหมอบ อยากเล่นกับ shotgun แล้วไป กี่นัดหมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว reload อย่าเอาดิเอาดิโอเค reload ก่อน ระยะนี้มันต้อง shotgun อย่างเดียวครับ เราพร้อมจะบวกทุกสถานที่นะเดี๋ยวขอกระสุนด้วย เอาจริงกระสุนผมไม่จำเป็นหรอก ใครอยู่ตรงนี้ครับ ใครไม่รู้อะ เอ้ยเฮ้ยข้างหน้า ตรงไหนอะ มีกระสุนอีกทีเพิ่มเฮ้ยห้องนี้เหรอ ใครตัวจับวะเนี่ย เคลียร์นะ เอาจริงเคลียร์นะครับ เอาตรงนี้เปิดตอนได้ตอนไหนวะเนี่ย <laughs> มาตรงนี้เปิดไม่ได้ โอ้มีห้องลับ เย้เค เฮ้ยเป็นฉากจบเหรอ เอา
А я знаю, что
ฉันรู้ว่าพวกเขากำลังส่งคุณมาคิดว่า
Вы позмыслeć
สามารถหยุดการปฏิบัติการของเราได้เหรอ
остановка нашей революция?
เฮ้ยใครวะไม่รู้จักนะ โอ้โห
Утрошне ачтваровна
พรุ่งนี้ตอนเที่ยง
Игорь Акаров – это хенокриминал забрячтва,
อีก๊อกคาบอกจะตายพ ร้อมกับเรื่องอาชญากรทั้งหมด
преместие до истории. Садачло вели, что это не так.
น่าเสียดายที่คุณจะไม่เห็นมันอีกต่อไป
Диена атма мените андиния.
แต่คุณ ได้เลือกที่นี่แล้ว เลือกอะไรวะ เฮ้ย เอาโอ้นึกว่าจะตาย <laughs> ตกใจ ใจเย็นๆพวก โอ้ฉากจบเฮ้ยตอนแรกผมช่วยกำปั้นโลหิตก็นึกว่าเขาจะแบบฆ่าเราแบบจริงๆจังนะแต่ทำไงสุดท้ายฉากจบก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับ Contraband Police นะครับกับการตั้งด่านของเราเอ้ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะ จบเรื่องแล้วก็คือ เล่นต่อไปได้อีกนะครับนี่ไม่ใช่นะก็คือจบก็คือจบเลยนะครับเราก็ออกมาอย่างตรงนี้เลยแล้วก็เริ่มเกมใหม่เอ้ยตอนแรกผมนึกว่าจะไปตั้งด่านแล้วก็อัปเกรดอะไรเพิ่มเติมนี่คือผมยังอัปเกรดไม่หมดเลยครับ ทั้งไอ้ที่เก็บของบ้านนู่นนี่นั่นนะครับ หรือเราอาจไม่ต้องทำไอ้ quest ล่าสุดแล้วก็เล่นต่อไปเลยอันนี้ อาจจะได้ก็ได้นะครับหรือมันอาจจะแบบแล้วก็ทีหลังค่อยอาจจะมี quest มาอีกเพิ่มเติมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ผมเล่นสูตรแค่ตรงนี้นะครับก็โอเคก็สำหรับ part นี้ก็คงต้องขอลาไปตรงนี้ครับก็จบกับไปแล้วนะครับกับ Contraband Police นะครับกว่าตั้งดังเราโอเคไว้เจอกันหน่อยในเกมหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ